เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่ค่ะ เพราะว่า เราก็ไม่อยากแบบ เกิดอะไรให้มันแบบวุ่นวายไปยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าตอนนี้คือคนมาเหมือนมาบอกว่าให้หนูถามหนูว่าหนูให้อภัยไหม
อืม
คือ หนูเคยบอกไปแล้วว่าหนูจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยมันก็เรื่องของหนู
อา
ส่วนเขาจะขอโทษหนูยังไงก็เรื่องของเขา แต่ว่าอะไรในชีวิตเรามันมีอะไรบ้าง คือเราก็เป็นคนที่แบบทำอะไรก็จะทำแบบเต็มที่ในทุกๆ moment อยู่แล้วไงเวลามีงานอะไรหรือว่ามีทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำเต็มที่หมด
เออ
ก็แค่ให้มันมองว่ามันเป็นแบบสีสัน ให้มองให้มันเป็นความสนุกสนาน
เออ อืมอะเข้าเรื่องเลยเนาะกับเรื่องที่แบบว่าเราแต่งเลยเป็นสก๊อยวันนั้นแล้วเขาบอกว่าทำถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็ดีใจที่หลายๆคอมเมนต์แบบว่าบอกว่าเราทำถึง เพราะว่ามันก็เป็นธีมอ่ะ มันก็สนุกสนุกค่ะธีมแบบ
เออ
พริตตี้รถกระบะอะไรอย่างงี้
เออเป็นยังไงบ้างวันนั้นแต่ง
สุดตัวเลยใช่ไหมวันนั้นคือสุดตัว
ก็ สนุกดี <laughs> ได้แบบว่าปลดปล่อยความเครียดดีค่ะ
วันนั้นชุดยังไงเป็น fitting นานไหมคะชุดนั้น
ก็ไปเดินตามห้วยขวางค่ะ
โอ้โห
ไปเดินห้วยขวาง
แล้วก็คว้ามาเลย
ชุดไม่เท่าไหร่รอยมีรอย
ใช่
รอยสัก
ด้วย
เราก็ต้องแบบว่าจินตนาการนิดนึงไงว่าแบบเอ๊ะมันมีอะไรบ้างในภาพหัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
Inner ก็ถึงด้วยนะ
หรอ
เออ
เป็นไง
จัดเต็มมากหลายคนบอกจัดเต็ม
อันนี้คือเทสที่สร้างกับร่างที่เป็น
นอกจากทำถึงหลายคนบอกทำเกินด้วยนะ
ทำเกินก็สนุกดีค่ะ ไปเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็จอย
เออ
ใช้ระยะเวลานานไหมคะ
อุ้ยแป๊บเดียวค่ะ <laughs> แต่งหน้าบนรถ
เอออะแต่อี
เขามีรางวัลไหมรางวัลให้แบบว่าคนที่แต่งถึงอะไร
มีแต่ว่าหนูมาไม่ทันแม่มิวกี้เขาแจกรางวัลอยู่แต่ว่าหนูไปทำงานแล้วหนูก็วิ่งงานมาแล้วก็แต่งหน้าบนรถแล้วก็เลยรีบออกมาถึงก็3 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ
อืมอาจริงๆน้ำตาลรู้สึกไงบ้างที่แบบอะในมุมหนึ่งคนก็แบบว่าเออดูว่าทำถึงแต่มุมก็ว่าดูไม่รักษาภาพเลยอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
นางงามภาพลักษณ์นางงาม
อุ๊ยจริงๆนางงามก็อำลามานานแล้วค่ะมันก็เป็นตามบทบาทแต่ละที่ไปว่าเรามันมีอะไรบ้างคือเราก็เป็นคนที่แบบทำอะไรก็จะทำแบบเต็มที่ในทุกๆ
เออ
moment อยู่แล้วไงเวลามีงานอะไรหรือว่ามีทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำเต็มที่หมดก็แค่ให้มันมองว่ามันเป็นแบบสีสันให้มองให้มันเป็นความสนุกสนานไป
เออ เออ จริงเราเห็นคอมเมนต์พวกนี้ไหมที่แบบว่าเกินไปไหม
น้อยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นบอกว่าทำถึงมากคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราหน่อยไหมหน่อยไหมแบบว่า
เออพอ
ไม่น้อยเพราะว่าหนูสนุกไปแล้วหนูไม่น้อย <laughs> ใช่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแบบทำถึงมาก
แต่ว่าส่วนใหญ่ควรจะชมควรจะชม
อืม จริงๆรู้จริงมันรู้สึกไงที่แบบคนแบบมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยแบบว่าอุ๊ยดูแบบไม่รักษาภาพดูแบบดูอะดูโลดูอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดูแบบดู
อา
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะเพราะว่าถ้ามันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนด้วยค่ะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะมองว่าแบบเอ้ยดูแบบแต่งตัวโป๊นู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องไปดูในงาน
แล้วแต่คนมอง
เพราะคนอื่นก็แรงกว่าเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ก็บอกแล้วว่าแต่งตัวเบาสุดแล้วในนั้น
อ๋อที่เห็นนี่คือเบาแล้ว
<laughs> เบาแล้ว หมายถึงน้อยชิ้นอะเบาแล้ว
เออ
เรารู้สึกยังไงที่หลายๆคนก็ยังติดภาพนางงาม เราเวลาเราแต่งตัวอะไรก็มักจะเจอแบบดราม่า
เออ
หรอแต่ก็น้อยนะจริงๆแล้วก็ ไม่เป็นไรค่ะก็ให้เขามองว่าเรายังเป็นนางงามในดวงใจของเขาอยู่อะไรอย่างงี้
เออก็ไม่ซีเรียสที่ใครจะมอง
ไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่ามันก็ต่างคนต่างความคิดต่าง ทัศนคติว่าแบบจะมองเป็นยังไงอะไร
เอออย่างน้ำตาลเวลาพอทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องรักแบบต้องคิดว่าฉันก็คือนางงามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะหนูคิดว่าหนูเอาจอยเอาสนุกแต่ว่าก็อยู่ในกาลเทศะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แต่งอย่างนี้เดินห้างหรือไปวัดหรือไปอะไรอย่างงี้ไงเพราะว่ามันก็คือช่วงเวลาหนึ่งที่ทุกคนมาสนุกกันมันเป็น
ไปทุกที่
feel เหมือนแบบอีเวนต์หนึ่งอะเหมือนเทศกาลหนึ่งเอแคร์เขาจัดมาให้มันเป็นเหมือนเทศกาลประเพณีของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อาใช่ อา เออ
แล้ว limit ของน้ำตาลในอยู่ในเบอร์ไหนคะถ้าสมมติว่าแบบในแต่ละงาน
ก็จริงๆก็ตามที่ตัวเองไหวค่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
เออ
limit ตัวเองยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาตาม feel เอาตามความสนุกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไอ้ที่ถ้าเกิดแรงกว่านี้ได้ไหมคะ
หนูยังจะแต่งได้แรงกว่านี้อีกเหรอ
แต่ว่าเหมือนตอนในแอร์แคร์เขาส่งการ์ดมาเชิญก็คือคิดยากไหมกับโจทย์ชุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดยากอยู่เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ทำได้ดีพอสมควร <laughs> แต่ครั้งนี้ก็ดูแบบกล้านโลกมากขึ้น
อาเราต้องไม่ตกเนาะ
แต่อย่างปีหน้าคนก็คาดหวังละ
<laughs> ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังค่ะ
อา
ขออนุญาตถามอีกหนึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นที่เรา แอค กับ
<laughs> อ๋อ ก็ตามนั้นค่ะ
ได้เห็นที่เขาพูดบนเวทีไหม
ก็มีคนแบบแท็กดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเห็นใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นอยู่แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่านั่นคือการแสดงละครหรือว่าอะไรเราก็ไม่รู้ไงอาจจะเป็นแบบบทบาทของการเป็นนางงามมันก็ต้องตอบให้มันแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเป็นคู่ที่แบบหลายคนพูดถึงในโซเชียลเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่รู้ยังไง เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่ค่ะเพราะว่า เราก็ไม่อยากแบบ เกิดอะไรให้มันแบบวุ่นวายไปยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าตอนนี้คือคนมาเหมือนมาบอกว่าให้หนูถามหนูว่าหนูให้อภัยไหมคือ
อืม
หนูเคยบอกไปแล้วว่าหนูจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยมันก็เรื่องของหนู
อา
ส่วนเขาจะขอโทษหนูยังไงก็เรื่องของเขาแต่ว่าอะไรในสิ่งที่เรารับรู้ได้เราก็รับรู้ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็คือตอนนี้ขอไม่พูดถึงแล้วก็ต่างคนต่างอยู่กับเขา
ต่างคนต่างอยู่
อย่าง
ถ้าจะหมูพูดอีกก็คือไปคุยกันที่ชั้นศาล
ไม่แล้วอย่าง
<laughs> ไม่
เรามี save แอนชิลีไหมเพราะว่าแอนชิลีเหมือนเป็นตัวแทนเราในวันที่
เซ ฟเซฟ
ในห้องดำใช่ไหมแล้ว
เซฟก็สงสารน้องน้องก็โดนทัวร์เออน้องใช่
เพราะว่าแอนโดนทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็มันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะเราก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็วอนทุกคนว่าเออน้องน้องน่ารักจริงๆน้องอาจจะแบบว่า
ค่ะ
เหมือนเป็นเด็กด้วยอ่ะบางทีเหมือนเขาเป็นฝรั่งแล้วเวลาเขาจะพูดอะไรหรือในศัพท์ภาษาไทยอ่ะเขาค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ได้เข้าใจ
อืม
100%มากขนาดนั้น
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างเวลาที่หนูคุยกับน้องอ่ะหนูยังต้องแปลให้น้องตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้
อา
อ๋อแต่จริงๆคือเขาแค่ไม่มีอะไรแค่แบบ acting ออ่กไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ย ใช ใช่ใช่มันก็คือเหมือนแบบความจริงใจของน้องแหละเออเราก็อยากให้แบบทุกคนไปคิดมากหรือไป ว่าถึงปมน้องเรื่องแบบประกวดนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราเห็นหลายคนอยู่เหมือนกันบางทีเหมือนตัวตาลเองอะก็คือการประกวดเนี้ยมันก็เป็นปมอย่างหนึ่งที่ตัวเองตกรอบใช่ไหมเหมือนน้องก็อาจจะคิดว่าเออตอนนั้นถ้าเราทำอะไรให้มันมากกว่านี้มันก็อาจจะแบบดีกว่านี้คนก็คงไม่ต้องมานั่งล้ออย่างนี้ มันก็อาจจะเป็นปมในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้คนมานั่งแบบว่าจี้จุดหรือว่าไปว่าน้องตรงนี้ค่ะอยากให้เห็นถึงใจเขาใจเราด้วย
แล้วชิลีเขาเครียดไหมครับเขาได้มาบอกเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาเครียดไหมอะไรเงี้ย
นางก็บอกว่าหนูปวดหัวมากเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยเออก็สงสารนาง แต่ว่าก็ด้วยความแบบเป็นตัวนางนางก็ทำนู่นทำนี่ของนางไปอะไรเงี้ยก็โชคดีที่นางอาจจะอ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกมากขนาดนั้นอ่ะ
อืม ก็เลยชิลหน่อย
ก็เลยไม่ค่อยได้แบบมานั่งดูว่ามีดราม่าอะไรมาก นอกจากคนที่แบบส่งไปให้ดูแหละหนูคิดว่านะอืม
อืม น้ำตาลขอถามอีกเรื่องหนึ่งพอเราไลฟ์ทีไรอย่างเงี้ยคนชอบให้เราด่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> นั่นน่ะสิ ทำไมถ้าหนูไม่ด่าหนูนอนไม่หลับหรอ <laughs> ไม่หรอกคือส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะให้เราเหมือนแบบขอมีมจากเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คือบางสิ่งบางอย่างที่มันออกไปอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
มันไม่ได้ตั้งใจ <laughs> มันไม่ได้ตั้งใจเลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออคนอาจจะมาแบบอยากได้มีมใหม่ๆใดๆเอาไปไว้พูดไปไว้อะไรอย่างเงี้ยแกล้งกัน
เออ
อืม
รู้สึกขำไหมที่แบบคนแบบด่าหน่อยค่ะด่าหน่อยค่ะ
ก็ตลกดีเหมือนแบบว่าถ้าหนูไม่ด่าแล้วนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องด่าทุกวันไหม
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> หนูก็มีแบบมุมน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย